วันที่ 10 ตุลาคม 2566 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยรองศาสตราจารย์ ดร.ไตรรัตน์ โภคพลากร อุปนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร พร้อมด้วยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชันชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี และคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร ร่วมต้อนรับคณะศึกษาดูงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต นำโดยศาสตราจารย์เกียรติคุณ ดร.ชุติมาสัจจานันท์ อุปนายกสภามหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต พร้อมคณะผู้บริหารและคณะทำงานจากมหาวิทยาลัยราชภัฏภูเก็ต โดยช่วงแรกเป็นการกล่าวต้อนรับและแนะนำสภามหาวิทยาลัยรวมถึงการดำเนินงานและบริบทของสภามหาวิทยาลัย การขับเคลื่อนยุทธศาสตร์และการพัฒนาท้องถิ่น โดยคณะผู้บริหารมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร จากนั้นเป็นการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ร่วมกัน ซึ่งจัดขึ้นที่ห้องประชุมสร้อยสุวรรณาอาคาร 10 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และช่วงบ่ายเป็นการลงพื้นที่บ้านโคกสะอาด ตำบลอุ่มจาน อำเภอกุสุมาลย์ จังหวัดสกลนคร เพื่อรับฟังการนำเสนอข้อมูลการดำเนินงานของมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครร่วมกับชุมชน โดยมีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลอุ่มจาน นายรัฐวุฒิบุตรราช และนายชาติชายพุทธิสัย ผู้ใหญ่บ้านโคกสะอาดหมู่ 4 ร่วมต้อนรับ และได้นำเสนอข้อมูลของชุมชน จากนั้นนายดาวิทพุทธิสัย เลขาคณะกรรมการสหกรณ์ได้แนะนำคณะกรรมการ และการดำเนินงานของสหกรณ์เครดิตยูเนียนเลิงหังสามัคคีจำกัด และลงพื้นที่นาแปลงรวมวิสาหกิจชุมชน และสวนป่าแทนคุณ ต้นแบบป่าเศรษฐกิจครอบครัว ที่มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนครได้นำนวัตกรรมสนับสนุนร่วมกับชุมชนดังกล่าว วันที่ 11 ตุลาคม 2566 มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยผู้ช่วยศาสตราจารย์ชาคริต ชาญชิตปรีชา รักษาราชการแทนอธิการบดี ร่วมต้อนรับพณท่านจูดึกยุง กงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนาม ประจำจังหวัดขอนแก่น พร้อมคณะผู้ติดตามจากสถานกงสุล ณ ห้องสุวรรณพิงคาร ชั้น 2 อาคารสถาบันภาษาศิลปะและวัฒนธรรม ในโอกาสเดินทางมาเยี่ยมชมมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร และร่วมหารือแลกเปลี่ยนความคิดเห็นร่วมกับคณะผู้บริหาร คณาจารย์ และบุคลากร ในเรื่องความร่วมมือด้านกิจกรรมการเรียนการสอน ระหว่างมหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร กับมหาวิทยาลัยในประเทศเวียดนาม พร้อมทั้งรายงานข้อมูลการจัดการอบรมภาษาไทยสำหรับชาวต่างชาติที่เปิดทำการเรียนการสอนสำหรับนักศึกษาชาวเวียดนาม รวมถึงการเรียนการสอนทางด้านภาษาเวียดนามสำหรับนักศึกษาชาวไทย ทั้งนี้เพื่อหาแนวทางในการแลกเปลี่ยนและสนับสนุน โดยทางกงสุลใหญ่สาธารณรัฐสังคมนิยมเวียดนามประจำจังหวัดขอนแก่น มีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่จะเป็นตัวกลางในการประสานงานในส่วนที่เกี่ยวข้องในอนาคตโดยทั้งนี้ได้ร่วมพบปะพูดคุยกับนักศึกษาชาวเวียดนามที่มารอต้อนรับและได้เยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์เมืองสกลนครและห้องสมุดศูนย์ภาษา วันที่ 13 ตุลาคม 2566 เวลา 8:30 น.มหาวิทยาลัยราชภัฏสกลนคร โดยอาจารย์ดร.พรเทพเสถียรนพเก้า รองอธิการบดี นำคณะผู้บริหารบุคลากร ร่วมพิธีวางพวงมาลา เนื่องในวันนวมินทรมหาราช โดยนายชานนท์ วาสิกสิริ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนคร เป็นประธานในพิธีถวายความเคารพ และวางพวงมาลากล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร ทั้งนี้วันที่ 13 ตุลาคม 2566 เป็นวันแห่งการเสด็จสวรรคตครบ 7 ปี หรือเรียกว่าสัตมวรรษ เพื่อเป็นการน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงมีต่อปวงชนชาวไทยเป็นล้นพ้นอย่างหาที่สุดมิได้โดยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้กำหนดชื่อวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรว่าวันนวมินทรมหาราช โดยคณะรัฐมนตรีได้มีมติเมื่อวันที่ 26 กันยายน 2566 กำหนดให้วันที่ 13 ตุลาคมของทุกปีเป็นวันนวมินทรมหาราช